ขอเจริญพรท่านชาติชายพร้อม คณะศรัทธาญาติโยมเด้อ เอาเอามือลงบัดนี้ตั้งใจฟัง บ่มีอีหยังหลายเลยธรรมะก็บ่มีอีหยัง แต่มื้อนี้มาด้วยใจมาด้วยความ เห็นความตั้งจิตตั้งใจของท่าน ชาติชาย เพิ่นอยากนำพี่น้องเมืองขอนแก่นปลูกต้นคูน เพื่อเป็น สถานที่ท่องเที่ยวของ โลกก็ว่าได้แต่มันเฮ็ดได้ เฮาจำเคยเห็นประเทศญี่ปุ่นบ่ใครเคยไปถึงฤดูกาลดอกอีหยังงามๆเนี่ย คน ฮะ เออดอกซากุระคนก็บินไปเบิ่งเด้ต่อไปต้นคูนอยู่แถวหน้าเฮานี่ ต่างประเทศกาสินั่งเครื่องบินมาเบิ่งเมืองขอนแก่นเฮา ในระยะต่อไปนี่ล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพิ่นพาทำมื้อนี้ เกิดประโยชน์ต่อ เมืองขอนแก่น เกิดประโยชน์ต่อบ้านต่อเมือง จ้างน้อยๆก็คือความสุขเย็น ไม้คูนนี่เป็นไม้มงคล เฮาสิตั้งบ้านตั้งเมืองสมัยเก่า ต้องเอาไม้คูนไปเป็นศาล หลักบ้านหลักเมือง ผู้ใด สิเป็นนายพลสมัยเก่าต้องเอาไม้คูนไปเฮ็ดไม้คทา เออ บ้านเมืองเดือดร้อนสมัยเก่ามีโรคหาโรคหยังได้นำต้นคูนนี่ได้ไปปลูกปึ๊บ เออให้ความชุ่มเย็นส่วนหนึ่งก็เอาไปเฮ็ดน้ำพุทธมนต์ บ้านเฮาคือกันเวลายกเสาเอกเสาโท ก็ ต้องได้อาศัยใบคูนเพราะฉะนั้น เป็นสิริมงคลทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้เฒ่าสมัยเก่าก็ต้องได้อาศัยไม้คูนเป็นยาสีฟันคือเคี้ยวหมากแข้วก็สิมั่นคงนั่น นั่นล่ะสิ่งที่เพิ่นพาทำเกิดประโยชน์เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาได้ทำบุญผู้ละตนก็ถือว่าต่ออายุเจ้าของไปนำได้ห่มเงาในชีวิตเจ้าของเอ่อถ้าผู้ใดได้ปลูกครับห้าต้นสิบต้น เออบ่ถือผู้ใดตัวจักเที่ยแล้วชีวิตนี่พอมีแต่ แต่ห่มแต่เงาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพิ่นพาเฮาทำมื้อนี้ถือว่าพากันสร้างปฏิบัติพากันสร้างคุณงามความดีนี่ล่ะหลวงพ่อพูดอยู่เสมอการทำความดีนี่ทำได้อยู่ตลอดบ่แม่น จังสิบางคนว่าถ้าไปเอาบุญแต่อยู่นำวัด บางครั้งซุ่มไปวัดนี่ไปร้อยคนตกหม้อนรกเจ็ดสิบอีกสามสิบยังได้บุญกว่า อืมเพราะหยัง ซุ่มไปวัดกับ หลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อวานนี่ หลวงพ่อ ลงเครื่องมาไปชลบุรีมา มาฮอดวัดบัดนี้มาเห็นหมายสารถึงพระอาจารย์สุริยัน ก็เลยไปเบิ่งฮู้จักบ่บัดนี้เขาสิเอาอาตมาไปเป็นพยานผัวกับเมียป๋ากัน เลยเอิ้นผู้พิพากษามาหาวัดเมื่อวาน โอ้ยสมาช่วยหามันเถอะเนาะวะ นี่วัดซื่อๆด้วยเนี่ยเนี่ยนี่ล่ะเพราะฉะนั้นบางครั้งนี่คนว่าเสียวไปไปเอาบุญนำวัด ไปเอาบุญมองหันมองนี้ บุญเนี่ยเอาน้ำเจ้าของก่อนนำทับแรก เออเป็นอย่างแค่ว่าให้เอาน้ำเจ้าของ ตื่นขึ้นมาให้คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดี เฮาสิได้พ้อแต่สิ่งดีๆแต่ถ้าตื่นขึ้นมา คิดเฮาคิดบ่ดี เออยังไปพูดบ่ดีอีกยังไปทำบ่ดีอีกอันนั้นก็แฮงตกไข่เลยนั่นแหละเพราะฉะนั้น อาตมาก็ซอยได้ บ่มีอีหยังหลายเด้คนไปขอพรแต่ละมื้อก็พยายามบอกให้สร้างคุณงามความดีเวลาเฮาไปขอพรคือกันเฮาต้องขอจากตัวเจ้าของก่อนจังไปขอพร ถ้าเฮาบ่ขอจากตัวเจ้าของเฮาสิไปขอพรอันใดก็บ่สำเร็จง่ายแต่ถ้าเฮา ขอจากของแล้วทำจิตใจให้สะอาดแล้วเรียบร้อยปุ๊บเฮาไปขอนี่สิสำเร็จเลย เนี่ยนี่แหละเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญเออหลักการปฏิบัติของคนเฮานี่ง่ายง่ายขอให้มีศีลห้าพอเออถ้ามีศีลห้าบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วเฮาบ่ต้อง ไปย้านหยังในโลกนี้เฮาสิไปไสก็เป็นผู้สง่าผ่าเผยแต่ถ้าเฮาขาดศีลบ่มีศีลนี่เห็นบ่ คุกนี่ บ่มีผู้ได้เข้าไปอยู่ในหันนี่ ต้องผิดในจำนวนศีลห้าดิบ่มีข้อ ที่หกที่เจ็ดต้องผิดอยู่ในจำนวนศีลห้าข้อหันเออข้อที่หกที่เจ็ดบ่มีเพราะฉะนั้นการทำบุญนี่คือเฮาต้อง ให้มีศีลเป็นเบื้องต้นเนี่ยจังมื้อนี้ถือเป็นเป็นหลักของเฮาได้นี่ที่เฮาได้มีต้นไม้ได้ไปปลูกถือว่าสิได้ปลูกต้นหนึ่งสองต้นในชีวิตเฮานี่ถือว่าเฮาได้ทำบุญต่อพระแม่ธรณีต่อแผ่นดินเด้นี่นี่ต้นไม้เฮาอยู่อยู่อาตมาก็พยายามที่นี่ไปซื้อที่ไว้เป็นร้อยไร่ก็ไปปลูกพอว่าไปยังจะไปปลูกเขาตัดกกไม้ไว้อาตมาเลยเอามาสร้างโบสถ์เลยปลูกปลูกทดแทนยานคดา นั่นนี่แหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮาเห็นอยู่หมู่นี้เป็นสิ่งที่ คุณชาติชายคืออยากให้เฮาเฮ็ดพัฒนาบ้านเมืองซอยกันอยากเห็นเอกลักษณ์ของเมืองขอนแก่นคือเมือง เชียงแคนดอกคูณ เนี่ยให้เฮาได้ซอยกันสร้างนี่แหละเพราะฉะนั้นการที่เฮาสิสร้างหยังก็ตามให้เฮามี หลักศีลห้าเป็นหลักประกันหลวงพ่อสิยกตัวอย่างให้ฟังพ่อเป็นปฏิปทาจักหน่อยเลี้ยงศีล ศีลห้านี่ล่ะ ระหว่างคนสองคนเกิดมาเกิดมานำกันนี่คนสองคน ผู้หนึ่งเกิดในตระกูลเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่ผู้หนึ่งเกิดมาเป็นคนพิการ เป็นคนพิการคนแขนด้วน แต่บ่เคยผิดศีล บุญบ้านใดก็ไป เฮ็ดรักษาอยู่บ่เคยขาดแม้นิดเดียว มดตัวเดียวก็บ่เคยขาดแมงตัวเดียวก็บ่เคยขาด แต่ผู้เป็นเศรษฐีบัดนี้ บัดหมู่พวกหลาย ผู้หนึ่งก็ส่วนไปกินเหล้า ผู้หนึ่งก็ส่วนไปเล่น เออ บ่ฟังไผ บ่ฮู้จักว่าบาปบุญเป็นจั่งใด คุณเป็นจั่งใด โทษเป็นจั่งใด แต่ในอดีตได้ถือ ได้ถือมาดี ก็เลยเกิดมาเป็นเศรษฐี ไปไสเขาก็เอิ้นลูกพี่ เอิ้นเจ้านาย ก็ไปพากันไป สุดท้าย บ่มีหยังจักแนวเลย เมียกับป๋าลูกกะถิ่ม ทำใจบ่ได้ เลยสิไปผูกคอตาย ก่อนสิผูกคอตายแล้วมัน เดี๋ยวเบิ่งบริเวณรอบข้าง มันก็มีอีกผู้หนึ่งย่างมา ผู้นี้นี่คือเป็นคนพิการ เป็นคนแขนด้วน บ่มีแขนเด้ เออ เต้นโด่ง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 มา เออ เต้นคือคนม่วนหั่นนะ เศรษฐีก็เลยเดี๋ยวกลับลงมา เลยมาเห็นว่าห้วย คนนี่บ่มีแขนนี่คือมีความสุขแท้ เขาเฮ็ดจั่งใดในการนักปฏิบัตินี่ ก็เลยว่าท่านผูกคอตายตัดสินใจกลับลงมา มาถาม เออ มาถามว่า ท่านมหาบุรุษ เจ้าเฮ็ดจังได เจ้าคือมีความสุขแท้ เพิ่นว่า บัดเนี้ยมันเต้นว่ามันหยังนี่โทษ มดกัดหามันมันเอาออกบ่ได้ คนมันมีแขน ก็เลยใส่เศรษฐีนี่ระบายจับออกให้ทีละโตละโต ห้วย เล่าก็เลยคิดได้ว่ามือกูนี่ยังมีประโยชน์อยู่ตัวนี่วะ เออ ยังได้ซอยคนได้อยู่ ก็เลยตัดสินใจบ่ผูกคอตาย เพิ่นแขนด้วนก็เลยว่าห้วยเจ้านาย พาเขาวัดลองเบิ่งกันนะเพิ่นว่า ก็เลยพาเศรษฐีนี่เข้าวัดไปรักษาศีลเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ แต่บัดนี้คนมันมีบุญเก่าอยู่แล้ว เข้าใจบ่ มีบุญเก่า หนองมันเคยมีน้ำอยู่แล้ว เฮ็ดเล็กๆน้อยๆก็ดีขึ้น เอาไปเอามากลับขึ้นมาเป็นเศรษฐีคือเก่า สุดท้ายก็ไปนำกันก็บ่แขนด้วนไปนำกันคือผัวกับเมียจนตายนิพพากัน เออ ได้สร้างบ้านแปลงเมือง นี่แหละ เพราะฉะนั้นคันคนมีศีลแล้วสิบ่ประมาทในชีวิต เฮาสิบ่ตกอับในชีวิต หลวงพ่อการันตีแล้วการันตีอีก ถ้าคนที่ทุกข์ที่จน แต่ถ้าเฮามีศีลเนี่ย อาตมาว่าดีมากเลย เออ บ่ตกทุกข์ได้ยาก หลวงพ่อนี่ได้บวชเพราะหยัง เพราะหนึ่งอยู่ใกล้วัดเด้ เออ แล้วเป็นคนได้เรียนหนังสือน้อยมากเลย ตอนกี้หมู่นี่เขาไปเรียนในอำเภอเบิด ในโรงเรียนอำเภอ หลวงพ่อจบแค่ป หก ยามมื้อเช้าก็เลี้ยงควายย่างอยู่ข้างถนนเลี้ยงไป แต่กี้มันมีรถหกล้อไปรับอยู่ในหมู่บ้านเด้ อ่า ซุมหนึ่งก็นั่งหลังคา ไล่ควายออกมาเขาก็เอื้อนใส่เอองัว โง่คืองัวคือควายเด้อเขาว่าเอาสาธุไปดีเบิดทุกคนวะ ทุกมือนี่ลำบากเบิดกูผู้กูคนเลยนั่น นี่เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยอาตมาพิจารณาอยู่ตลอดหลวงพ่อนี่หูจักการให้ทานแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเด้เป็นหยังจังหูจักว่าหูจักการรักษา ให้ทาน ทานแบบบ่ได้คิด เคยเห็นรถนั่นบ่ รถปั่นสายไหมจักรยานสมัยเก่า เออที่เอาเงินเหรียญบาทหยอด เออเฮาต้องเคยเห็นน่ะเออบัดนี้ไปแข่งกีฬา มันมีรถ ซอฟ้าเขาเจ้ามาเอา ไปหาแพงเงินสมัยเก่าหลวงพ่อมีเงินอยู่บาทหนึ่ง ก็เลยเอาไปหยอดเลยหยอดมองเขาเจ้าบริจาคหั่นน่ะหลวงพ่อกับพรมน้ำมนต์ให้พร เออ ให้มี แต่ความเจริญรุ่งเรืองก็แล้วไปพ่อบัดนี้ รถจักรยานที่เขาเจ้าเฮ็ดสายไหมมาปึ๊บ หมู่รุ่นเดียวกันก็เอาเงินไปหยอด กินได้ผู้ละอันสองอันเขาก็กินสนุกสนานแต่อาตมาได้ยืนเบิ่งแต่ก็บ่ได้โกรธบ่ได้คิดหยังแต่ก็ยืนเบิ่งซื่อๆสุดท้ายเขากินเบิดแล้วเขาก็พากันหนีไป เจ้าของโรตีนเฮ็ดมาให้หลวงพ่อจักยี่สิบอันกินก็บ่เบิดจนได้ห่อมาเฮียน นั่น มันมีบุญอยู่ด้วยการให้ทานนี่นะอาตมาถึงบอกว่าสิให้เล็กให้น้อยเฮาให้ไปเถอะเฮาบ่ต้องสงสัยในการให้ทานและเฮาก็บ่ต้องไปสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้านี่สะอาดเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแต่คนสิปฏิบัติหรือบ่ปฏิบัติแค่นั้นเออฉันแล้วเฮาลองเขาลองถึงเมืองไปหยังเออพุทธังธัมมังสังฆังนี่ให้เฮาลองเขาเบิ่งให้ไปปฏิบัติเบิ่งเฮาจังสิฮู้แต่คู่มือนี่เฮาเสียแต่พื้นฐานหน่อยๆเด้เสียเอาหน่อยๆนะ เมื่อนั้นก็ไปยกเสาก็ได้คัดกันกับพราหมณ์ มันถึงฮ้อนแดดสิยกเสาเอกเอาเคยเห็นอยู่ตัวเวลาเฮายกเสา เอาไส้ไปวัด มองนี่มองนู้สีมองมันดีบ่ หลวงพ่อก็เลยว่าสิไปถามเพียงมองมันบ่ดีไปมัดใส่ปลายมันเฝ้ายกว่ามันฮ้อนแดดว่ะ เออเขาว่ามันบ่ถือธรรมเนียมมันสิบ่ถือจังไดมันสิไปแล้วอยู่หม่องปลายมันคือเก่าหั่นว่ะก็เลยไล่ขาไปผูกอยู่ปลายก็ยกขึ้นก็แล้วนี่ล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนี่ บางคนไปโทษธรรมชาติบางคนไปโทษสิ่งทุกอย่างอาตมาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ มันบ่มีเหตุหยังนอกจากการกระทำของพวกเขาทั้งหลาย เออคือกาแฟนี่ผู้ใดอยากขมก็บ่ต้องใส่น้ำตาลผู้ใดอยากหวานก็ใส่น้ำตาลเออตัวของบุคคลเฮาคือกันเออเฮาสิไปโทษโอ้ยปีนี้บ่ดีปีนี้ดวงบ่ดีปีนี้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันบ่มีดอกคำว่าดวงดีบ่ดีมันขึ้นอยู่การปฏิบัติของเฮาเออท่านเฮาปฏิบัติดี ยังบ่ได้ดีอยู่เฮาก็ต้องปฏิบัติไปดีกว่านั้นหลวงพ่อถึงเขียนไว้เลยว่า คนดี บ่ถิ่มความดีความดีก็บ่ถิ่มคนดีอยู่แล้วให้เฮาลองเฮ็ดเบิ่งโลดอย่างน้อยๆนี่ในครอบครัวเฮานี่ถ้ามีศีลห้าบริบูรณ์สมบูรณ์นี่ ก็บ่ค่อยทะเลาะวิวาทกันเด้แต่มื้อใดผัวบ่มีศีลบ่มีศีลก็บ้านแตกสลายขาดนี่ล่ะเพราะฉะนั้นอาตมาถึงเน้นอยู่เสมอว่าบ้านเฮานี่ถ้ามีศีลห้ารักษาซอยกันเบิดทุกคนนี่บ่จำเป็นเลยทหารตำรวจศาลบ่ได้ขึ้นจักเที่ย แต่มันบ่มีตัวนี้ บ่มีศีลเพราะเฮาบ่รักษาซอยกันในเมื่อบ่รักษาก็เกิดความวุ่นวายเออเห็นว่าได้สู้กันจนฮอดศาลสูงสุดผลสุดท้ายนั่นก็ขึ้นอยู่กับบุญกับคุณงามความดีถ้าผู้เป็นเอ่อ หลักชัยในบ้านในเมือง บ่มีศีลนี่ก็ยาก ลำบากอีกโลกเฮานี่เพราะฉะนั้นอาตมาถึงบอกว่าบุญนี่มันบ่ได้อยู่เฉพาะ วัด อยู่ที่การปฏิบัติของเฮาถ้าเฮาปฏิบัติดีเฮาก็เป็นผู้มีบุญเนี่ยนี่แหละเพราะฉะนั้นให้เฮาสังเกตเบิ่งโลดคนเกิดมานี่เป็นหยังจังบ่คือกันเป็นหยังผู้หนึ่งเกิดมาลำบากเป็นหยังผู้หนึ่งเกิดมาเป็นมหาเศรษฐีเป็นหยังจังเป็นจังสั่นจังสี่มันก็แล้วแต่บุญพามาเออบ่มีแนวอื่นพามาจักแนวล้วนแต่บุญพามา บุญพามาเฮามาแล้วนี่คนเฮาถ้าเกิดมาครบสามสิบสองประการแม้สิทุกข์สิยากแต่บุญมันบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วขึ้นอยู่การปฏิบัติของเฮาอีกเนี่ย บางคนเคยมีพูดถามหลวงพ่อว่าเกิดมาคือมีบุญเถอะอาตมาเลยบอกว่าบ่เสียดอก ท่านเกิดมามีบุญเนี่ยอาตมาคือสิ บ่ลำบากปานนี้วะ นี่ลำบากจนพอแห้งแล้วเออธุดงค์ก็จนเกือบขาดแต่ว่าจะคู่แล้ววะเออผาจีวรขาดก็ว่าจะผืนแล้วธุดงค์กว่าสิได้มาฮอดมื้อนี้ก็คือความเพียรพยายามเท่านั้นจังได้เกิดมาจังได้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จังได้เป็นเกจิอาจารย์ก็เพราะการปฏิบัติเฮาคือกันญาติโยมคือกันเออถ้าเฮาอยากให้ครอบครัวเฮามีความสุขเฮากับมันพยายามรักษาศีลเออบ่ไปหารักษาอยู่นำวัดก็ได้ดอกรักษาเอาอยู่เฮียนให้บริบูรณ์สมบูรณ์นี่เข้าห้องพระเออนั่งภาวนารักษาไป นี่ล่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสันจิตเฮานิ่งปึ๊บนี่เฮาสิฮู้เลยว่าเฮาสิเป็นหยังจังไดได้แต่สันจิตเฮาบ่นิ่งเฮาสิเกิดความวายเฮาสิบ่เห็นหยังเพราะฉะนั้นนี่เฮาพยายามปฏิบัติ ให้คิดแต่สิ่งที่ดีๆไว้ในสมองเฮาเห็นคน อิหยังเฮาก็อย่าไปทักท้วงแต่คนบ้านเฮามันบัดบ่คือกันเด้ว่างหันนี่เป็นข่าวพระ อาตมา จนได้ปิดโทรศัพท์ไว้ว่าให้คนรับโทรศัพท์คนทั่วไปถาม น้องพอเอ้ย มีเงินหลายบ่เห็นว่าเขาจับกันอยู่หั่น นั่น จังซั่นก็ไปถามนี่มันสิเอามาแต่ไสอยู่นำวัดไปวางสิ นี่คนนี่อยากไปมองแต่สิ่งที่มันบ่ดี พอมองในสิ่งมันบ่ดีแล้วก็เอาสิ่งบ่ดีนี่มาเปรียบเปยเฮ็ดให้จิตเจ้าของขุ่นหมองซื่อๆให้จิตให้จิตเจ้าของบ่สะอาดเนี่ยเพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปมองผู้อื่นสิดีสิชั่วก็ซ้ำหัวมัน เฮามองตัวของเฮาเพราะว่าสิ่งที่ตามไปก็คือบุญกับบาปเท่านั้นตามเฮาไปเออคันเฮาไปมองสิ่งหมู่นั้นมันก็บ่เกิดประโยชน์ต่อเฮาเพราะฉะนั้นอาตมาฟังอยู่วัดเห็นคนมาตำหนิกันเนี่ยอาตมาจะบอกโลดโอ้ยอย่าไปบอกเถอะมันเบิ่งเอาเจ้าของหันดีกว่าว่ะ นี่ล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านชาติชายพาเฮาเฮ็ดนี่เพิ่นพาสร้างคุณงามความดีได้ประโยชน์ถึง ตัวเมืองขอนแก่นได้ประโยชน์ถึง ลูกหลานในภายภาคหน้านี่ถ้ามันโป่งออกมางามออกมานี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ อันดอกคูณนี่ก็เลยเอออาตมาก็ปลูก ต้นจานเดี๋ยวนี้ปลูกแต่ทางเข้ามาอย่างนี้ใหญ่งามคือหยังนี่เออเป็นหยังจังอยากปลูกต้นจานสมัยเป็นเด็กน้อยนั่นได้อาศัยไปกินน้ำหวานต้นจานไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอาตมาปลูกแต่ทางเข้าเลยเลยมาเออเดี๋ยวนี้ใหญ่มากเลยปลูกมาสิบกว่าปีแล้ว เออเมื่อวานนี่ก็ออกไปย่างเบิ่งไปบอกเขาป้ายเขาเอาป้ายติดโฆษณาไปติดเต็มอยู่จะโฆษณาอีหยังเนี่ย เนี่ยนี่ล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาถามตัวเฮาเองว่าเฮาเป็นมนุษย์อยู่เดี๋ยวนี้ทำหน้าที่อยู่เดี๋ยวนี้เฮาทำหน้าที่เพื่อหยัง อ่าเนี่ยบางคนก็ว่าเพื่อครอบครัวบางคนก็เพื่อเพื่อลูกเพื่อหลาน เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแต่สิ่งที่เฮาทำอยู่นี่ให้เฮาทำเพื่อเพื่อตัวเองนำคือเพื่อตัวเองทำจังใดอย่างน้อยๆนี่ เลิกงานมา เฮ็ดห้องพระไว้จักห้องซะ เออไปนั่งอยู่หั่นเออปฏิบัติลองเบิ่ง รักษาเบิ่ง มันต้องมีล่ะแนวมันดี เออคันตกทุกข์ได้ยากอาจสิถูกเลขก็ได้เออถ้ามันเฮ็ดดีแล้ว เออเพราะฉะนั้น เขาบ่ปล่อยให้คนดีตายอาตมาย่านแต่บ่พากันรักษาเท่านั้นน่ะคันรักษาแล้วมีความมั่นคงแล้วไปไสก็ได้แม้มายืมเงินนำท่านชาติชายท่านก็ให้เด้สันคนดีมายืม เนี่ยสันคนดีมายืมแต่สันคนดีบ่ บ่มาสันคนบ่ดีบ่มายืมเพิ่นก็บ่ให้เด้นี่ล่ะเพราะฉะนั้นศีลห้าเป็นข้อการันตีของชีวิตของพวกเฮาทั้งหลายเออให้มีความเจริญเท่านั้นนี่ล่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เฮาก็บ่มีหยังเด้ในโลกนี้สิ่งทั้งหลาย เออ เกิดมาแล้วก็หนีจากกันไปซื่อๆเออแต่สิ่งที่เฮาเอาไปได้ก็คือมีแต่คุณงามความดีเท่านั้นเอออายุของคนเฮาคือกันเด้มันก็บ่อีหยังหลายเด้ ให้จำคำหลวงพ่อไว้คำหนึ่งเด้อแล้วให้ไปเปรียบเทียบเบิดกับคนนั่งอยู่นี่หลวงพ่อสิยกตัวอย่างอายุให้ฟังจักหน่อย อายุของคนเฮาอีหลีนี่อายุมนุษย์นี่คือ ร้อยปีอ่าบ่แม่นร้อยปีสามสิบปีเท่านั้นเด้อันนี้คือมนุษย์ของคนแท้ๆเออบัดนี้ เป็นหยังคือได้มาฮอดหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอันนี้ถ้าอาตมาว่าผิดก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนแต่เว้าเปรียบเทียบให้ฟังซื่อๆอายุของคนเฮานี่คือแท้ๆคือสามสิบปี แต่เป็นหยังคือมาอยู่ฮอดเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปีให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อหลวงพ่อบอกให้ฟังแล้ว หนึ่งเขาให้เกิดมาพร้อมกันด้วยสี่อย่าง หนึ่งคน สองควายเอามาไว้ถ่าไถนาให้คน สามหมาเอามาไว้ถ่า รักษาเฮียนรักษาซ่าน กันขี่ขโมยเห็นน่ะ เออสี่ลิงเอามาไว้เป็นตัวตลก บัดนี้ ให้อายุมาพละสามสิบปีสามสิบปีสามสิบปี ให้ควายมาสามสิบ ให้หมามาสามสิบให้ลิงมาสามสิบบัดนี้ควายบัดว่าขี้ข้านไถนาบ่อยากอยู่โดน เลยเอาอายุไปฝากไว้นำคน คนก็รับเอายี่สิบปี ร่วมกันมาเป็นห้าสิบ หมาก็ว่านอนบ่เป็นหลับเป็นตื่น ได้เฮาหันเฮานี่ก็บ่อยากอยู่โดน ก็เอาอายุมาฝากนำคนอีก ยี่สิบปีร่วมกันเป็นเจ็ดสิบหรือบาทนี่ บาทนี่ ลิง ว่าได้กินแต่กล้วยไปใช้ก็มีแต่คนหัวเราะบ่อยากอยู่โดนก็มาฝากนำคนอีกยี่สิบปีร่วมกันเป็นเก้าสิบให้สังเกตเบิ่งเจ้าของเด้อ เฮาเกิดมานี่เฮาใส่อายุของคนนี่จากมือเกิดมานี่ มีพ่อแม่เลี้ยงอย่างอบอุ่นใหญ่ขึ้นมาก็เที่ยวสนุกสนานได้เรียนหนังสือไปบ้านบ้านบ้านนี่ปึ๊บ ก็แต่งงานกันไป เออ ห้าสิบ สี่สิบหาหาหาห้าสิบที่บัดนี่ มาใส่อายุควายที่บัดนี่ เริ่มดูเริ่มมันเริ่มอยากทำมาหากินแต่งงานไปแล้วอยากขี่ที่ว่ากล้าใส่อย่างนี้บัดนี้นั่นล่ะในระยะช่วงนั้นถ้าหาว่าร่ำว่ารวยแล้วก็พิจารณาเจ้าของดีๆเด้มันสิหาได้อยู่ในช่วงนั้น อันนี้คือช่วงช่วงดู ช่วงมันคือใส่อายุควายบัดนี้ บัดนี้หกสิบหาเจ็ดสิบ โทษมาใส่อายุหมาเด้ เกษียณลูกหลานกับพาไปไปเที่ยวก็ให้อยู่กับ เมียสองคนบัดนี้ผู้เฒ่าอยู่นำกันบ่ค่อยถือกันได้เว้ากันกัดกันอยู่เบิดคืนนี่แล้วคนหกสิบเจ็ดสิบนี่นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นเด้ สังเกตเบิ่งดีๆเด้อันนั้นคือเฮาใส่ไว้ในอายุหมา บัดนี้คนแปดสิบหาเก้าสิบ เด็กไปก็นั่น ผู้เฒ่าไปใส่อายุลิง เฒ่ามากน่ะกินได้แต่ของหวาน จะเป็นพะวอกพะแวคือลิงที่คนแปดสิบเก้าสิบนั่งเกาหน้าเกาหลังหันก้นหันหลังอยู่พอปานนั้นเลยนี่นี่ล่ะมันก็มีอยู่ไรมาหน่อยๆเลยอายุของคนเพราะฉะนั้นอาตมาเขียนคำกลอนคำหนึ่งไว้ สิบปีอาบน้ำบ่หนาวเศร้าปีเล่นสาวบ่เบีย สามสิบปีนอนตื่นก่อนไก่สี่สิบปีนอนมือไก่น้ำผากห้าสิบปีไปใส่มาถอดหุ่ยหกสิบปีเป่าคุยบ่ดังเจ็ดสิบปีตีละครั้งบ่มวนแปดสิบปีนักหนวกเมาหูเก้าสิบปีลูกหลานดูนางไห้ร้อยปีไข่ว่าไข่ก็ตายไปเบิดไปเท่านั้นอายุของคนเพราะฉะนั้นสิ่งติดไปได้ก็คือคุณงามความดีเฮาอย่าประมาทในการ รักษาศีลให้ทานศีลห้านี่เป็นเบื้องต้นที่การเจริญ ในก้าวแรกของชีวิตของพวกเฮาถ้าเฮาเป็นผู้มีศีลห้ารักษาได้บริบูรณ์สมบูรณ์แม้เฮาแต่งงานไปไปอยู่ไสก็บ่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยากมีแต่ความเจริญเออเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ ที่ดีที่สุดคือศีลห้าสิ่งอื่นนี่เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจังใดแต่สำหรับตัวอาตมาอาตมาว่าคนมีศีลนี่เป็นคนที่เปรียบเสมือน เทวดาผู้หนึ่งเลยเออสิไปไสก็บ่ตกทุกข์ได้ยากแม้กระทั่งเทวดาก็ยังเกรงใจเด้คนที่มีศีลห้าเออบ่แม่นว่าเกรงใจธรรมดาเด้อาตมานี่เคยเห็น เคยเห็น แบบ กับตา ระหว่างคนสองคนเนี่ย ผู้เฒ่า ผู้หนึ่งบ่เข้าวัดจักเที่ย เนี่ยพาลูกพาหลานขาตะงัวกินตะเหล่าอยู่เบิดปีแต่พ่อใหญ่อันหนึ่ง เข้าวัด ฮอดวันพระวันศีลก็พาลูกหลานเข้าวัดอยู่ตลอดตายไล่ๆกันบัดนี้คนบ้านนอกเข้าตายบัดเอาต้นจำปาไปปลูกต้นลีลาวดีเห็นไหม ของพ่อใหญ่ผู้เล่ามี รักษาศีลผู้เล่ามีบุญนั่นบ่ได้หดจักเที่ยกกไม้งาม สะอาดขึ้นเลยแต่ของพ่อใหญ่หนึ่งนั่นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก อาตมาเป็นผู้หดน้ำบ่เคยเกิดจักเที่ยแต่ขนแต่ขนาดหญ้าก็ยังบ่ไปครอบให้พุ่นน่ะ นี่แหละเพิ่นถึงบอกว่า คันเฮาคบคนดีเนี่ย ก็พาเฮาไปดีถ้าเฮาคบคนบ่ดี เฮาก็บ่ได้ดี จังเฒ่าจังอัฐิคือกันสังของคนดีนี่ไปเหียใส่ขี้ดินเฮานี่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้แต่ถ้าของคนบ่ดีนี่ไปเหียถือทีเฮาเนี่ยก็ปึ๊บก็ยากพระบัดวัดเพิ่นได้ไปสุดถอดสุดถอนช่วยอยู่บัดปี เนี่ยเพราะฉะนั้นแม้นตายไปแล้วก็ดีแม้นบ่ทันตายก็ดีคันเฮาคบคนดี ได้ดีเบิดทุกอย่างในชีวิตเฮาเออคำสอนพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เว้าไว้ชัดเจนหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกมื้อนี้เฮาหังบ่ไปปฏิบัติตามซื่อๆเฮาอยากไปเสียสิ่งที่มันแบบง่ายๆเสียหันเสียนี่เสียงโศกวาสนาไปจังซั่นอาตมาก็ ถามหลายๆคนส่วนมากอยากไปเสียโศกอยากไปเสียวาสนาเออคันทุกข์มาเนี่ยก็ไปหาแต่งแก่เสียเคราะห์ไปจังซั่นแทนที่ทุกข์มาแล้วก็มันหาเหตุหาผลมันน่ะนะ เออห้างคนทุกข์มาแล้วกับคุณไปลงหน้าหน้าท้องอย่างให้เจ้าของเป็นเศรษฐีอย่างสังกะมีไว้ทุ่มเทไปมันเป็นไปบ่ได้ดอกถ้าเจ้าของบ่ปฏิบัติก่อนเออเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติของตัวของพวกเฮานี่ถ้าเฮาปฏิบัติให้มีศีลห้าแล้วหลวงพ่อการันตีว่าคนบุคคลเหล่านั้นแม้กระทั่งตัวพวกเฮานั่งอยู่นี่คำว่าตกทุกข์ได้ยากบ่มีทุกข์ก็ทุกข์ชั่วคราวเออแต่ ถ้าเฮารักษาเฮาต้องมีข้อให้มันหลุดพ้นข้ามพ้นไปได้เด้เพราะฉะนั้น ให้เฮาพากันเอาไปปฏิบัติให้เอาไป ลองทำเบิ่งเด้อให้เป็นเออคัน คือเอาเว้าภาษาบ้านเฮาเว้าภาษาบ้านเฮานี่ให้เฮาเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ให้เฮามีหยังหลายดอกให้รักษาศีลห้าปฏิบัติช่วยกันถ้าเฮาปฏิบัติช่วยกันจิตของเฮาดวงน้อยๆของเฮาที่มีอยู่ทุกๆคนมันก็สิขาวสะอาดแม้จากชาตินี้ไปไปภพหน้าเฮาก็สิไปอยู่หม่องมันดีๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮามื้อนี้คือเฮามาทำบุญปลูกต้นคูนเออได้หลายสิ่งหลายอย่างอาตมาก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วว่าอานิสงส์มันเป็นจังไดเนี่ยเออต้นคูนมีประโยชน์หยังเนี่ยนี่แหละเพราะฉะนั้นอาตมาถึงขออนุโมทนาทานนำท่านชาติชายที่ได้นำศรัทธาญาติโยมชาวเมืองขอนแก่นเออพร้อมท่าน เออสทท่านอดีตผู้การ ผู้การเนาะเออได้มานั่งฟังอาตมาค่ะบ่แม่นว่าง่ายนี่ยากยากอยู่วัดก็เลยก็ต้องได้มาเพราะหยังเห็นโครงการเพิ่นเฮ็ดปลูกป่าเพื่อเออชาวเมืองขอนแก่นเพื่อให้เอ่อมันเป็นเมือง อ่าดอกคูณต่อไปก็คนในทั่วโลกอาจสิมาเมืองขอนแก่นได้มาหยังมาถ่ายรูปกับต้นคูณเออนี่แหละเพราะฉะนั้นเฮาได้สิ่งเฮาได้ถือว่าเฮาได้ถิ่มมรดกไว้ให้ลูกให้หลานคนต่อไปในภายภาคหน้าอาตมาก็เห็นดีนำเด้อของฉันล่ะถ้าบ่มีผู้ใดถามหยังสุดท้ายนี่ก็ ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่มามื้อนี้บริจาคมาทำผ้าป่าต้นคูณนำกันมื้อนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ถ้าผู้ใดมีหนี้อยู่ตรงนี้ก็ขอให้เบิดณ วินาทีนี้ นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปทุกผู้ทุกคนขอเจริญพร เอาว่านะโมขึ้นพร้อมกัน ว่านะโมขึ้นสามจบพร้อมกัน นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะ โม ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหาพูดตามเด้อสิทธิกิจจัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิคิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิตริยตถาคโต
สิทธิ
สิทธิเตโช
ตถาคโต สิทธิเตโช
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
ชโยสิทธิ
ชโยสิทธิ
พุทธสิทธิ
พุทธสิทธิธรรมสิทธิ
ธัมมสิทธิ สังฆสิทธิสารพัดสิทธิ
สังฆสิทธิสารพัดสิทธิ
ภวันตุเม
ภวันตุเม
พุทธังลาภมา
พุทธังลาภมา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
ธัมมังลาภมา
ธัมมังลาภมา
นะชาลิติ
นาชาลิติ
สังฆังลาภมา
สังฆังลาภมา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
อิติมามะ
ติติมามะ
สัมมาอรหัง
สัมมาอรหัง
วิโสทะเย
วิโสทเย
อุอามะ
อุระมะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
กิตติพุทธัง
กิตติพุทธัง
กิตตังมะมะ
กิตตังมะมะ
ผู้คนให้ไหลมา
ผู้คนให้ไหลมา
นะชาลิติ
นะชาลิติกิตติธัมมัง
กิตติธัมมัง กิตตังมะมะ
กิตตังมะมะ
เข้าของให้ไหลมา
ข้าวของให้ไหลมา
นะชาลิติ
นะชาลิติ
กิตติสังฆัง
กิตติสังฆัง
กิตตังมะมะ
กิตตังมะมะ
เงินทองให้ไหลมา
เงินทองให้ไหลมานัชชาลิติ
นะชาลิติ อิติมะมะ
อิติมะมะ
สัมมาอรหัง
สัมมาอรหัง
วิโสทะเย
วิโสทเย
อุอามะ
อุระมะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ตั้งจิตอธิษฐานซอยกันเด้อ เป็นคาถาหัวใจพระเสวลี ผู้ใดบริกรรมภาวนาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างสิบ่ขาดเพิ่นว่า หลวงพ่อหรืออาตมา ภาวนาต่อวัดบ่ทันได้มีคนพุ่นเด้เออภาวนาอยู่แต่สมัยอยู่กับหมากับแมวพุ่นเออมีแต่ให้คนไหลมาสิ่งของให้ไหลมาเดี๋ยวนี้ไหลมาจนล้นวัดคนอาตมาว่า ต้องมีความมั่นคงพร้อมเด้อนี่ล่ะอาตมาสิพยายามไปใช้กันสิพยายามพากล่าวอยู่ตลอดเออสัมพุทธทองได้ กับปากภาวนาได้กับปากสิ่งของก็สิว่าขาดเงินทองก็สิว่าขาดเพิ่นว่าแต่มื้อนี้อาตมาอธิษฐานใส่ต้นคูนแล้วให้ได้ไปปลูกผู้ใดได้เอ่อมาถ่ายรูปกับต้นคูนในภายภาคหน้าให้งอกเงยกับผู้นั้นให้เป็นเศรษฐีเบิดคู่ผู้คู่คนในต่อไปขอเจริญพร
สาธุ